เช้าวันหนึ่ง ทิดหมายได้เดินกระหนุงกระหนิงมากับสายพินแฟนสาว เพื่อมาตามหาตายิ่งที่กระท่อมปลายนา ซึ่งเป็นกิจวัตรตามปกติ ทั้งคู่เดินมาพบกับพระธุดงค์ที่มาปรากฏอยู่ใกล้กับชายทุ่ง จึงแวะเข้าไปไหว้พระ และสังเกตเห็นว่าพระมากับชายหนุ่มคนหนึ่ง ที่ใส่ชุดหนังสวมหมวกปีกกว้าง หน้าตาท่าทางดูองอาจผึ่งผาย มากกว่าจะเป็นแค่เด็กวัดที่ติดตามพระมา เมื่อทั้งคู่พูดคุยทักทายกันแล้ว ทิดหมายจึงได้ถามถึงการเดินธุดงค์ของพระไปว่า
หลวงพ่อเดินธุดงค์มาจากที่ไหนล่ะครับ
อาตมาก็เดินธุดงค์มาเรื่อยๆจากเหนือจดใต้นั่นแหละ พอดีเจอหมอผีธงเข้ากลางทางก็เลยชวนกันมาที่นี่นะ พระท่านตอบยิ้มยิ้ม ทิดหมายมองหน้าพระ ในใจก็คิดว่าทำไมพระไม่ตอบคำถามตรงๆ ส่วนคนที่มาด้วยก็นั่งนิ่งๆไม่พูดจาสักคำ พอสายพินเห็นว่าสายมากแล้ว จึงชวนแฟนหนุ่มให้ลาพระ
สายมากแล้ว เราลาหลวงพ่อไปหาตายิ่งกันเถอะพี่ทิศ
จากนั้นสองหนุ่มสาวก็พากันเดินไปที่บ้านของตายิ่ง แต่ว่าพอไปถึงกลับพบร่างไร้วิญญาณของชายชรา ผู้เป็นตาของสายพิน นอนตายอยู่กับควายของแก ในสภาพที่ถูกผ่าท้อง เครื่องในหายไปเกลี้ยงทั้งคนและควาย เลือดสีแดงไหลนองเต็มพื้น ทั้งทิดหมายและสายพินจึงวิ่งหน้าตั้งตรงไปยังหมู่บ้านของผู้ใหญ่เที่ยงทันที
ยุ่งแล้วผู้ใหญ่ แต่ยิ่งถูกฆ่าตาย ไอ้คนร้ายมันผ่าท้องแก แถมควายก็นอนตายท้องกลวงอยู่ข้างๆแกด้วยอ่ะเครื่องในหายไปเกลี้ยงเลยอ่ะ อะไรกันวะ ใครมันใจโหดใจคอเหี้ยมขนาดนั้นถึงกับผ่าท้องคน หรือพวกมันจะเป็นโจรปล้นควาย
ถ้าเป็นโจรปล้นควาย ทำไมมันต้องผ่าท้องทั้งคนทั้งควายด้วย แล้วอีกอย่าง ตรงที่ตานอนตายก็ไม่มีร่องรอยต่อสู้ดิ้นรน เหมือนตากับควายนอนให้มันผ่าท้องเล่นตามสบาย
ที่สำคัญนะไม่มีรอยตีนคนย่ำโคลนเลยนะ เหมือนคนร้ายมันทำแล้วก็ล่องหนหายไปเลย
ผู้ใหญ่เที่ยงเมื่อได้ฟังเรื่องดังกล่าวก็ประหลาดใจเป็นอย่างมาก แกรีบไปดูเหตุการณ์ก็เห็นเป็นจริงตามที่ทิดหมายและสายพินเล่า จึงได้เรียกประชุมชาวบ้านเป็นการด่วน
จะว่าไปแล้วหมู่นี้ก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นในหมู่บ้านของเราอยู่นะข้าเจอพวกเป็ดไก่เนี่ยนอนตายคาเล้าอยู่บ่อยๆ
สัปเหร่ออุ่นได้ว่าออกมา
ข้าเพิ่งนึกขึ้นมาได้ ตอนขาไปข้าเห็นพระธุดงค์มาปักกลดอยู่แถวชายทุ่ง แต่มัวยุ่งอยู่กับเรื่องของตายิ่งอ่ะ เพิ่งนึกได้เดี๋ยวนี้เองอ่ะ ว่าพระธุดงค์ไม่ได้อยู่แถวนั้นแล้ว มีพระธุดงค์มาปักกลดอยู่ด้วยเหรอวะ
อะไรก็ตามที่มากัดท้องคนและท้องควาย แล้วก็ลุงเอาเครื่องในสะเกี้ยงเก่าแบบนี้ ที่ข้าคิดได้เนี่ย ก็มีแค่ผีปอบก็เท่านั้นแหละ
คนที่มันฆ่าตายิ่งกับควาย มันเป็นผีปอบงั้นเหรอตา
ข้าเองก็เดาตามที่ข้าเห็น ข้าว่าพวกเราไปตามหลวงพ่อเอิบกันดีกว่า ไปปรึกษาหลวงตาเขาดู เมื่อก่อนนะ หลวงตาท่านก็เคยเป็นหมอคาถาที่เคยปราบผีมาก่อนนะ
ผู้ใหญ่เที่ยงเห็นด้วยกับสัปเหร่ออุ่น แกจึงนำลูกบ้านจำนวนหนึ่งไปหาหลวงตาที่วัด เมื่อหลวงตาฟังแล้วก็ทำท่าครุ่นคิด
ถ้ามีปอบมาอาละวาดจริงๆ แล้วใครกันล่ะที่เป็นปอบ บ้านเราไม่มีใครเลี้ยงผี หรือเล่นคุณไสยเลยนี่นะ
มันอาจจะเป็นผีปอบที่มาจากที่อื่นก็ได้นะครับท่าน ได้ยินจากทิดหมายมันมาบอกว่า มีพระธุดงค์มาปักกลดอยู่แถวชายทุ่ง พระรูปนั้นมีท่าทางที่น่าสงสัยอยู่
คำพูดของตาอุ่น ทำเอาหลวงตาเอิบเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วท่านจึงพูดขึ้นว่า
อาจจะใช่ก็ได้ ต่อไปก็ต้องระวังตัวกันไว้ ถ้ามันเป็นปอบจริง ปอบตนนี้มันคงจะหิวโซมาก หลวงตาเป็นพระ ไม่อยากจะใช้วิชาไปทำร้ายใครอีก
เมื่อหลวงตาว่ามาดังนั้น ผู้ใหญ่เที่ยงก็ต้องยอมทำตามคำพูดของท่าน ไม่ได้ขยันขยอหลวงตาอีก และหลังจากเหตุการณ์อันชวนสยดสยองของตายิ่งแล้ว ชาวบ้านต่างอยู่กันอย่างหวาดกลัว ไม่มีใครกล้าออกจากบ้านในยามค่ำคืน ตอนกลางคืนในหมู่บ้านจึงเงียบสงัด ชวนวิเวกวังเวงยิ่งนัก แม้ชาวบ้านจะระวังตัวกันแค่ไหน แต่สิ่งชั่วร้ายก็ได้ตกลงใจแล้วว่า จะก่อกรรมทำเข็ญกับผู้คนในหมู่บ้าน ดังนั้น ภายใต้เงามืดของคืนหนึ่ง จึงมีร่างลึกลับมุ่งตรงไปยังบ้านของสายพิน เหมือนมันได้เล็งเป้าหมายเอาไว้แล้ว
สายพิน สายพิน เปิดประตูให้พี่ที
สายพิน สายพิน เปิดประตูให้พี่ที
สายพินตื่นขึ้นมา เธอนึกสงสัยในเสียงเรียกของแฟนหนุ่ม จึงส่องดูที่ช่องฝาบ้าน พอเห็นว่าเป็นทิดหมาย เธอจึงกระวีกระวาดไปเปิดประตู แต่ทันทีที่ประตูถูกเปิดออก เงาดำทะมึนก็พุ่งวูบเข้ามาหาเธอ พร้อมเสียงคำรามอันน่ากลัว แต่ก่อนที่สายพินจะตกอยู่ในกรงเล็บของเงาลึกลับนั้น มันก็ถูกฟันฉับด้วยดาบเล่มหนึ่งเข้าเต็มที่ใบหน้า ทิดหมายนั่นเอง ได้เข้ามาช่วยสายพินได้ทันเวลา เข้ามาพร้อมกับดาบในมือ เงาลึกลับหันขวับมาทางทิดหมาย ซึ่งพุ่งตรงเข้ามาขวาง ร่างดำทะมึนนั้นคือปอบอสุรกาย ที่มีใบหน้าดุร้าย มีกรงเล็บที่แหลมคม มันแยกเขี้ยว ขู่ตะคอกออกมา
มึงมึงอาจเอาดาบขี้เธอมาฟันหน้ากูเหรอไอ้ลูกหมาเอ้ย <laughs> ดาบแค่นั้นจะมาทำอะไรกูได้วะ วันนี้กูจะมากินพวกมึงไอ้หายอยาก
โอ้โห ไอ้ผีชิบหาย ไอ้ผีเวล ไอ้ผีระยำ มึงมันอำมหิตมากเลยนะ คิดจะฆ่าพวกกูสองคนเพื่อปิดปากอะ่ะ คงเพราะว่าพวกกูรู้ว่ามึงเป็นใคร ใช่ไหม
ว้า <laughs> เชิญมึงคิดตามสบายเลย ความจริงแล้ว มึงจะรู้หรือไม่รู้ กูก็ตั้งใจแดกพวกมึงให้หมดหมู่บ้านอยู่แล้ว
ตายแล้ว ที่แกปลอมตัวเป็นพระธุดงค์มา เป็นเพราะแกจะมากินพวกเรานี่เอง
สายพินหวีดร้องออกมา เธอรีบเข้ามาซ่อนอยู่ข้างหลังของทิดหมาย มันไม่ใช่อาตมาหรอก สีกาสายพิน แต่มันเป็นคนอื่นที่พวกโยมคิดไม่ถึงต่างหาก ทันใดนั้นเอง ก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้น พร้อมกับร่างของพระเสา และผู้ติดตามที่โผล่ออกมาจากเงามืด ที่มันต้องการกำจัดโยมทั้งสอง ก็เพื่อป้ายความผิดมาที่อาตมา แต่เสียใจด้วยนะ ที่มันจะทำไม่สำเร็จ เพราะอาตมาไม่ได้มาคนเดียว และตัวมันนั่นแหละจะถูกเปิดโปงออกมาจนหมด ทิดหมายกับสายพินจ้องมองพระกับชายหนุ่มมาดเท่ ที่คราวนี้เขามีรอยยิ้มน้อยๆฉาบอยู่บนใบหน้า ด้วยความดีใจและฉงนสนเท่
คนที่จะมาเปิดโปงมันก็คือข้า หมอผีธง หมอผีที่เท่ที่สุดในสามโลก
พอปอบมองเห็นพระเสาและหมอผีธง มันก็แยกเขี้ยวคำรามออกมาอย่างโกรธจัด
ไอ้เสา เอ็งเป็นพระไม่อยู่ส่วนพระ มายุ่งอะไรกับเรื่องของข้า เอ็งไปพาไอ้หมอผีคนนี้มาเหรอวะ พูดมาได้ไม่อายปากเชียวนะ พระเสาท่านนี้ก็มาโปรดสัตว์นรกอย่างเอ็งไง แล้วใครกันแน่ที่เป็นพระไม่อยู่ส่วนพระ ชอบเล่นของดีนะ เป็นไง เลยได้เป็นปอบไปซะเอง
ทิดหมายกับสายพินถึงกับทำตาโต จ้องหน้าอสุรกายที่ยืนประจันหน้ากับพวกของพ่อเสาอยู่
เขาพูดถึงใครอ่ะสายพิน หรือว่า
เอาเฮ้ย มานั่งยืนทำมึนอะไรอยู่ได้ฮะ รีบๆหายตกใจแล้วมาหลบหลังข้าซะ เดี๋ยวไอ้ผีปอบตนนี้มันจะแสดงพลังให้เห็นแล้ว
สองหนุ่มสาว รีบเข้ามาหลบอยู่ข้างหลังของหมอผีธง ปอบอสุรกายสยะแยกเขี้ยว ทันใดนั้นหัวของมันก็กลายเป็นสุนัข ที่สำคัญมันมีถึงสองหัวในคนคนเดียว ปอบตนนี้นับวันมันก็มีแต่ความดุร้าย ตอนนี้มันกลายเป็นปอบเดรัจฉานไปแล้ว และในเวลานั้นเอง ผู้ใหญ่เที่ยงก็วิ่งนำหน้ามากับตาอุ่น และชาวบ้านจำนวนหนึ่ง
เกิดอะไรขึ้นน่ะ โอ้โห นั่นมันผีปอบเนี่ย
ผู้ใหญ่เที่ยงพอเห็นว่ามีผีปอบตนหนึ่งกำลังยืนเผชิญหน้ากับพวกของทิดหมายอยู่ แกจึงยิงปืนใส่ผีปอบทันที แต่กระสุนปืน ก็พุ่งทะลุตัวมันไป โดยที่มันไม่สะทกสะท้านอะไรเลย แถมมันยังหันมากระโจนไปทางผู้ใหญ่เที่ยงแทน หมอผีธงจึงได้ซัดหอกสั้นประจำตัวเข้าสกัด เกิดเสียงดังเปรี้ยงสนั่นไปทั่วทั้งทุ่ง ร่างปอบถูกด้ามหอกสั้นพุ่งกระแทก จนกระเด็นไปหลายวา มันลุกขึ้นมาอย่างว่องไว กระโจนเข้าใส่หมอผีธง เขาเรียกหอกสั้นคืนมา และแทงสวนมันไปทันควัน หอกสั้นได้ปักเข้าที่กลางอกของปอบหมา มันชะงักกลางอากาศ ก่อนร่วงฟาดพื้น ลงไปนอนชักตาตั้ง ร้องคางเอ๋งๆและค่อยๆนิ่งสลบไป พระสาวได้ยื่นผ้าสังคติให้แก่ทิดหมาย เอาผ้าไปคลุมหัวมัน แล้วมันจะกลายร่างเป็นคนที่เป็นปอบ ทิดหมายเอาผ้าเข้าไปคลุมหัวหมาแบบกล้าๆกลัวๆ ส่วนธง มองดูแล้วก็บ่นพึมพำออกมา
เป็นปอบหัวหมาก็ว่าขยะแขยงแล้วนะ นี่ยังเป็นหมาสองหัวอีก ท่าทางตอนยังเป็นคนเนี่ย คงจะทำกรรมชั่วไว้เยอะมากเลยเชียว
เอาละ เอาผ้าที่คลุมหัวมันออก ทิดหมายจึงดึงผ้าที่คลุมหัวหมาออก ทันนั้นทุกคนก็พากันตกตะลึง ผู้ใหญ่เที่ยงถึงกับสบถออกมา
ไม่น่าล่ะ ถึงไปหาหลวงตาที่วัดก็ไม่เจอ ที่แท้หลวงตาเอิบก็เป็นผีปอบนี่เอง เวรตะไลแท้ๆ
หลวงพี่เอิบแกเป็นศิษย์ร่วมอาจารย์กับอาตมา เราสองคนเลิกศึกษาไสยศาสตร์สายดำไปนานแล้ว และตั้งใจจะศึกษาพระธรรมของพระพุทธองค์ แต่ว่าหลวงพี่แกยังใช้อวิชชาอยู่อีก คนมีอาคมที่ถูกความหลงผิดบังตา มักจะต้องมีชะตากรรมเยี่ยงนี้นี่แหละ ทันใดนั้น ชายชุดหนังสีดำอีกคน ก็ปรากฏตัวขึ้น
ได้เวลาออกฉากแล้ว อย่านอนโอ้เอเสียเวลา ผีปอบตนนี้ เอ็งจงตามข้าไปชดใช้กรรมในนรกซะ
มีเงาดำพุ่งวาบออกจากซากร่างของหลวงตาเอิบ และยมทูตก็ใส่กุญแจมือมัน ก่อนจะพากันหายวับไป ผู้ใหญ่เที่ยงและชาวบ้าน ต่างยกมือไหว้สาธุกันทั่วหน้า
ขอบคุณหลวงตากับหมอผีธงมากๆที่มาช่วยกำจัดปอบให้กับพวกเรา
งานของข้าคืองานปราบผีทั่วจักรวาล ไม่ว่าจะเป็นผีตนไหนที่จะมาทำอันตรายแก่มนุษย์ แม้มันจะหนีไปถึงดาวอังคาร ข้าก็จะไล่ล่ามันจนถึงที่สุด
จากนั้น พระเสากับเด็กวัดที่เท่ที่สุด ก็ออกเดินทางจากหมู่บ้านไป ทิ้งไว้แต่ตำนานของพระธุดงค์กับหมอผีธงสุดหล่อเท่ ที่มาตามล่าปอบอสุรกาย เพื่อช่วยให้หมู่บ้านได้กลับมาสงบสุขอีกครั้งหนึ่ง